ที่พื้นแล้วครับ18เลยครับ นับเลย
1 2 3 4 5 15 16 17อีกทีเดียว18 พักหนึ่งยก
แล้วก็ ยกอันนั้นเลยครับ
ต่อไปแบ่งทำเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ไงต่อ
ลงไปก่อน
ไปก่อนนะท่านี้ก่อนนะ
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน
โอเค สี่แล้ว
นะครับเป็นพื้นอีก 18
อ้าวพื้นอีก 18ที
อีก20สิ แล้วไปเอา
18 ครับ18
มี
8
20แล้วก็เอาไปเอา
อ๋อไปเอา18
แล้วไปเอา ไอ้นน16
ก็ได้อย่างนั้นก็ได้ครับ
1 2 3
เริ่มมากินเลย
4
เช็คคือเป็นปฏิบัติ
5
ร่างกายที่เจ็บ
6 18 19 20พอก่อนครับ พักยก2ครับ
โอเค
อ้าวพักผ่อนกัน3ยก3ยก <laughs> ยกเดียวไปไม่ไหวไม่ใช่แบบรีบทำอะไร
ไม่ใช่รีบทำ รีบทำแล้วก็ทำ
อีกเท่าไหร่16ใช่ไหม
นะครั้งนี้
ครึ่ง
18บ้าง
18ไป20
1 2
18 18 18
3
อวิภายัง
6
ตาม
เยอะเลยนะเราทำเยอะ
7
ปกติอวิภาจะไม่
8
อวิภาจะไม่ออกกำลังกาย
ครบแล้ว
ที่ออกกำลังกายเลยเนี่ย
เป็นไงครับไหวไหมครับ
ไหว
ถ้านั่งกราบ
ได้
อะไร
วันนี้มันไม่ใช่50ไม่ใช่50นะเป็น56นะ
ครับ
หรอ56ก็56
เพราะว่า ตัวแรกมัน18
18
18 2 ครั้ง
2 8 20
ไปสองครั้ง
56
20 18
56 56
ฮะ
8 20 18อ่ะ
56
8 2เป็น36บวก20เป็น58
อ๋อไม่ใช่46
ท่านแถมเพราะท่านแถมนี้
56
มีเสมหะ
ท่าน ทิศสมณะหลักถามว่า มีเครื่องบอกหรือเปล่าว่าเป็นโสดาเป็นสกิทาดูตรงไหน อันนี้จะบอกว่า โสดาต้องละอบายมุขได้สกิทา ละกามขั้นหยาบได้
ก็ถูกแล้วไง
แต่ว่าอันนี้ครับอันนี้มันจะชัดเจนว่า
นี่เหรอ
ที่ทิศเขาถามว่ามีหลักฐานไหมในพระไตรปิฎก
มีหลักฐานนะพระโดก
ศีลห้าศีลแปดศีล10มีไหม
อันนี้พระท่านกำหนดแต่ว่ามันก็สอดคล้องกันนั่นแหละ ละกามโดยหยาบละกามโดยละเอียด อรหันต์ละกามได้โดยสมบูรณ์
ก็คือ ศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล43
มันก็จะสอดคล้องกับ ศีล
อันนี้
ไอ้สูตรนี้นี่ เราเคยเจอแต่บอกว่าการถือศีลที่เป็นกุศลจะมีผลเป็นอรหันต์ใช่ไหมครับ แต่อันนี้จะบอกว่าศีลการถือศีลให้บริบูรณ์เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นคือมันเป็นรายละเอียดที่ลงไปว่า จะได้เป็นอริยบุคคลเป็น มีอานิสงส์หลายๆอย่างจนกระทั่งถึงวิชา8ถึงได้อิทธิวิธีมโนมยิทธิอะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> เป็นรายละเอียดบอกอีกทีหนึ่งอันนั้นมันเริ่มต้นจะเป็นบทสรุป แต่นี่พูดถึงว่า อานิสงส์ของศีลบริสุทธิ์เนี่ย มันจะได้ครบทุกอย่าง ตั้งแต่ขั้นหยาบไปหาละเอียด รู้สึกว่าสูตรนี้มันเหมือนกับจะบอกว่าอานิสงส์ของการถือศีลมีอะไรบ้าง
ศีลเนี่ยแหละทุกอย่างเป็นต้นไง
ครับ
นี่ย้ำอันนี้มันจะ เสริมให้เข้าใจว่าศีลเป็นตัวข้อกำหนดทุกอย่าง
ครับ แต่จะมีข้อหนึ่งที่ว่า ญาติสาโลหิตที่ล่วงลับไปแล้ว
ให้ระลึกถึง
อันนั้นมันจะออกเชิงเทวนิยม
คำว่าระลึกถึงญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นนะมันมีนัยยะซ้อนไม่ใช่ว่าเราไประลึกถึงตัวบุคคลที่ตาย
ครับ
ระลึกถึงคุณค่าคุณงามความดี
ครับ
สิ่งใดที่ผู้ใดที่ล่วงลับไปแล้วนั่นนะ ควรจะต้องเก็บรักษาเอามา ทำให้เรารักษาไว้ อย่างนั้น
ครับ
ไม่ใช่ไประลึกถึงตัวบุคคลจะไปเอามาอย่างไงเนื้อหนังกระดูกอะไรอะไร
ใช่
แม้แต่พฤติกรรมของเขาที่เคยเป็นเคยมีก็ดีแหละแต่เขาตายไปแล้วจะเป็นเหลืออะไร
ครับ ครับ
ก็เอาที่เขาทำไว้แล้ว อ๋ออันนี้ต้องมารักษา พฤติกรรมอันนี้ความรู้อันนี้เอามาสืบทอดไว้อะไรไว้
ครับ จริงๆอันนี้นี่ เวลางานศพแต่ละครั้ง เวลาพวกเรามาพูดถึงคนที่ตายจะรู้สึกว่าโอ้โหก็ทำความดีตั้งเยอะแค่ตอนอยู่เราไม่ค่อยได้คิดกันเท่าไหร่ แต่พอมาระลึกถึงกันเนี่ย
ใช่เราเรื่องเราจะเห็นเยอะนะ
ครับเห็นว่าโอ้โห
ตอนเราจะเห็นเยอะ
แต่ตอนอยู่เราไม่น่าจะ ปล่อยให้ผ่านไป ส่วนอันนี้ มันยังไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่เขาจะพูดถึง ทิฏฐิสอง ภวะทิฏฐิกับวิภวะทิฏฐิ ว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน แต่สุดท้ายแล้วก็สรุปว่าก็ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นถ่ายถอนเห็นคุณและโทษ มันเหมือนกับว่าเป็น มันมีปัญหาทั้งสอง
จริงๆจะบอกว่ามัน ขัดแย้งก็ไม่ขัดแย้งหรอก
ครับ
ต้องเข้าใจคำว่าวิภวทิฏฐิ หรือวิภวตัณหาตัณหาสามเนี่ย เขาก็บอกว่าวิภวตัณหาก็ยังเป็นตัณหาอยู่
ครับ
นะ วิภวทิฏฐิยังมีความเห็นในวิภวะเหมือนกันแหละ ยังมีความเห็นก็คงจะต้องหมายความว่า คนที่ผู้ยินร้าย
ครับ
ต่อวิภวตัณหา ยินร้ายนะต่อวิภวตัณหา สมณะผู้นั้นแอบอิง ถือว่า เป็นผู้แอบอิงวิภวทิฏฐิ เอาไม่ใช่ตัณหาไม่ใช่พุทธตัณหายินร้ายต่อวิภวทิฏฐิ มีความเห็นต่อความไม่มีภพมันจะไปหาอุเฉทิฏฐิไง
ครับ
มันจะไปหาอุเฉทิฏฐิยินร้าย คือต่อต้าน ไม่เอามีทิฏฐิแห่งการไม่มีภพไม่เอา ไม่มีภพนี่ไม่ได้
ครับ
มีความยินร้ายคือไม่เอา
เนี่ย
มันไม่ดี นะเป็นผู้แอบอิงวิภวทิฏฐิเข้าถึง วิภวทิฏฐิ ยังลงสู่ภวทิฏฐิ สมณะผู้นั้นชื่อว่ายินร้าย <coughs> มีความเห็นดี <coughs> ยังลง เข้าถึงยังลง นะแอบอิงภววิภวทิฏฐิเข้าถึงยังลง นะก็ลึกๆขึ้นนั่นแหละแอบอิงเข้าถึงยังลงเลยโอคทา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าผู้ยินร้าย ดูกระภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดย่อมไม่รู้ทั่วถึง ต้องให้เข้าใจความเกิดความดับคุณโทษ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมารู้ว่าในชีวิตที่เป็นที่มี เราทำให้เกิด ไม่มีภพเลย มั่นใจในความไม่มีภพเลยอย่างพระอรหันตุทุกองค์ที่ยังไม่ปรินิพพานบริสาร ไม่มีปัญหาเรามั่นใจเพราะว่าเรามีเหตุปัจจัยที่เราสัมผัสทุกอย่างหยาบกลางละเอียดแรงเบาอะไรต่ออะไรเรารู้ได้ว่าเราวางได้ตัดได้เราวางได้ตัดได้อุเบกขาได้หมดอุเบกขาได้หมดอุเบกขาได้หมด จนปริสุทธาประโยชน์ตามุทุกรรมัญญาปภัสราของเรานี่คล่องชำนาญ แรงขนาดไหนก็ได้หมดได้หมดได้หมดอยู่แล้วเราก็ชัวร์เราก็เชื่อของตัวเราแล้ว
ครับ
ว่าเราไม่มีปัญหาเราวางเมื่อไหร่ก็ศูนย์ปริสุทธาประโยชน์ตามุ ไม่ต้องไปใช้ความกลับไปกลับมามุทุนี่กลับไปกลับมาไง มุทุนี่จะเกิดก็ได้จะดับก็ได้เกิดก็ได้ดับก็ได้กลับไปกลับมาแต่ที่พอเราจะปริพันธ์ประโยชน์สารก็ทิ้งมุทุเลย
ครับ
พอหมดอุปจยะสันตติไม่ต่อเลยตัดสันตติแล้วก็เอาแค่นั้นจบ แล้วก็จะรู้ ลักษณะรูป สี่สุดท้ายอุปจยะ สันตติเมื่อจบที่สันตติ ก็ไม่มีแล้วชรตาอนิจจตาไม่มีแล้วอีกต่อไปเด็ดขาด แล้วเราก็รู้ว่าเราจบแค่นี้ เราก็ทำแค่นี้ แต่ทีนี้ผู้ที่จะจบอย่างนั้นจริงๆนั่นน่ะ
อ๋อ
แน่ใจตัวเอง ผู้ที่ยังตั้งจิตอย่างผมเป็นโพธิสัตว์ผมไปตั้งโอ้โหผมอีกต้องไป พัก ชั้นระดับที่8ที่9ไปอีก
ครับ
ผมก็ไม่จำเป็นจะต้องมาคิดถึง หยุดจบสิ้นอะไร แต่เราก็ได้ทำอยู่ตลอดเวลาและสัมผัสหนึ่งเราว่าไอ้นี่หยุดเด็ดขาดไม่ต้อง มีเยื่อใยอะไรอีกแล้ว ก็ทำอยู่ตลอดเวลาเราก็ฝึกจิตของเราตลอดเวลา
อันนี้ก็เป็นวิภวทิฏฐิ
ใช่
แต่ก็รู้คุณรู้โทษมันอยู่
รู้คุณรู้โทษไง
ครับ
รู้คุณรู้โทษแล้วก็ทำความเกิดความดับให้แก่ตนเอง เราดับแต่เราก็ยังเกิด แต่คุณโทษของเราดูแล้ว
ครับ
ไอ้นั่นเป็นโทษเราไม่ต่อ แต่เป็นคุณเราก็ต้องต่ออยู่ เพราะเรายังมี
ครับ
เราก็ต้องสร้างสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นคุณตลอดเวลา มันก็ต้องอาศัยสิ่งอะไรมันก็กลับไปกลับมานี่แหละแสดงว่าสิริมหามายามากเลย
ครับ
เนี่ยยอดสิริมหามายา มาจบพระพุทธเจ้าจะจบที่นี่แหละเกิดดับและคุณโทษ
ครับ
สุดท้าย เกิดรู้จักความเกิดความดับรู้จักคุณรู้จักโทษก็จบที่นี่ เนี่ยรายละเอียดเนี่ยชัดเจนอยู่ เนี่ยวิญญาณมีอะไรเป็นต้นเหตุมีอะไรเป็นเหตุเกิดมีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิดวิญญาณมีสังขารมีอะไรก็ไล่แล้วก็ไล่วิญญาณสังขารมา จนกระทั่งถึงปฏิสมุปบาทนั่นแหละ วิชาเกิดขึ้นแล้ว อวิละอวิชชาได้แล้ววิชาเกิดขึ้นแล้วเมื่อนั้นภิกษุนั้นเพราะสำรอกอวิชชาเสียได้เพราะวิชาบังเกิดขึ้น ย่อมไม่ถือมั่น กามุปาทานย่อมไม่ถือมั่นทิฏฐุปาทานย่อมไม่ถือมั่นศีลปตุปทานย่อมไม่ถือมั่นอัตตวาตุปาทาน เมื่อไม่ถือมั่นเมื่อไม่ถือมั่นย่อมไม่สะดุ้งเมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพาน เฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่าเธอชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์นี้จบแล้ว อันนี้ละเอียดดีมากเลย เนี่ยอธิบายได้หมดตลอดกาลเลยเนี่ย